สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันหวัง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผม เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ มาเบิ่งพื้นที่ที่จะปลูก ผักหวานนะครับ ปลูกซ่อมแล้วก็มาอัปเดตผักหวานที่เฮาซ่อมในต้นอันนี้ไปนะครับผม ปึ๊บ อันนี้ยังมีอยู่ อืมนี่ครับสลัดเมล็ดแล้วครับนี่ครับ เริ่มสลัดเมล็ดแต่ก็มี อันนี้ยังอยู่ในเมล็ดอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนผักหวานป่าครับผม บริเวณนี้นะครับผมขึ้นเฮดเดอร์ครับผมเดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างไปเบิ่งครับผม ต้นนี้จะเป็นต้นกรุงครับผม ต้นกรุง แล้วก็จะออกเห็ดทุกปีครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องจะเห็นผ่านตาอยู่ ปีก่อนผมก็ได้เห็ดปวกอยู่แถวนี้แหละนี่ครับถังจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเฮาเอ้ยจุลินทรีย์จากปวกเนาะครับผม ถังน้ำหมักจุลินทรีย์จากปวก เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ไก่เขาลุยไปแล้วครับ นี่ก็เป็นแปลงผักผมครับผม แปลงผักยังบ่ทันว่างเห็ดใหม่นะครับ บ่ได้หยังครับได้ผักอีตูอยู่ประมาณสิบต้นนี่แหละครับผม ผักแมงลักนะครับยังเห็นอยู่ครับผม แทนแทนแทนพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนี่ครับผมเห็ดหยังนอ ปึ๊บโอ้ของแท้เลยพี่น้อง สามดอกอิ่มเนี่ยครับพี่น้องของแท้นี่ สามดอกอิ่มกันเลย บ่ทันมี สามดอกครับพี่น้องอย่าปากอย่าปาก ปากดัง <laughs> เห็ดก็ออกในสวนเท่านี้แหละครับผม ตัวนี้เป็นเห็ดไข่ด้วยครับเห็ดไข่ ดอกง่ายๆเลยครับผมเกือบแล้วเกือบ มาบ่เห็นอืม นี่ครับเห็ดไข่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับผม จะออกสีเขียวแน่สีนี้แน่ล่ะครับผมคุณสมบัติเห็ดไข่นี่ ปนนะครับผมตำปนนี่หอมครับ นี่ครับดอกจุ่มๆขั้นได้ซุ่นนี่เพิ่นอยากเน่าครับผมถ้าเก็บก็ต้องเก็บไปเบิดครับ ขั้นได้สัมผัสเพิ่นแล้วเพิ่นสิเน่า เน่าเป็นเชื้อนะบริเวณนี้แหละครับผม อันใด แก่แน่ผมก็มาใส่ ถังจุลินทรีย์โอ้มีดอกหนึ่งหน่อยๆนะครับพี่น้องแต่ มือไม่รู้ไปโดนยัง ก็จะปล่อยให้เขาขึ้นเป็น นี่ครับดอกหนึ่ง สี่ดอกครับผมงนเดียวสี่ดอก ปีนี้ฝนมาซาครับผมเห็ดก็เลยออกซาเนี่ยจังน้อยครับ มองอื่นเป็นจังไดเนาะได้เก็บเห็ดกันคือสิได้เก็บเห็ดกันม่วนแล้วเนาะครับผม นี่ก็เป็นเห็ดไข่นะครับที่ออกในสวนครับผม นี่ครับดอกใหญ่ๆเลยครับผม ปิ้งสามดอกนี่ก็อิ่มแล้ว จะพามาอัปเดตต้นผักหวานในจังหน่อยกะพามาเบิ่งเห็ดไข่นะครับที่ออก เริ่มออกแล้วครับผม นี่ครับบริเวณที่ออกก็จะเป็นแถว เงากุ้งครับผม แถวเงากุ้ง ก็อยากได้เบี้ยมาปลูกเพิ่มอยู่ดอกครับผม แต่พื้นที่เฮาบ่หลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาปลาเนาะครับผม โซนคาปลา คาปลาผมก็ได้ถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะครับผมว่าลักษณะคาปลาเป็นจังไดเนาะครับผม นี่ครับมองนี้ก็ออกครับผมเดี๋ยวฝนเล็งๆแน่เดี๋ยวเขาก็ออกตามตามนี่แหละครับตามโพนนี่หน่อยๆนี่ครับผม อ่าโซนนี่ก็จะเป็นโซนผักหวานป่าเดี๋ยวก็จะ เอาผักหวานป่ารากงอกนะครับมาซ่อมปลูกให้เต็มพื้นที่เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารปลาครับ เป็นอาหารป่าแบบยั่งยืนเนาะครับซึ่งเราบ่ค่อยได้ดูแลนะครับพวกผักหวานป่านี่ครับเป็นผักที่ติดแล้วก็จะติดเลยเนาะครับ เดี๋ยววางเห็ดไว้ก่อนพาพี่น้องมาเบิ่งผักหวานป่าต้นนี้ครับ นี่ครับ คือต้นนี้นี่ก็ติดแล้วครับผม ก็รอให้เขาเติบโตได้เก็บยอดต่อไปครับอีกสองปีคาดว่าน่าจะได้เก็บยอดครับต้นนี้ ครับต้นเล็กๆอื่นๆจะเริ่มติดแล้วนี่ครับ ผักหวานป่า อ่า นี่ก็ติดแล้วครับผม เดี๋ยวไปหาเก็บเห็ดต่อกันครับพี่น้องเพื่อได้ตื้มกันครับ โอ้เห็ดออกอยู่นี่นี่ครับสามดอกว่ามันปลูกไว้ แล้วก็ถ่านครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งถ่าน ผ่านมาสามฝนยังบ่ทันได้เก็บครับพอดีครับได้อัปเดต อัปเดตถ่านก่อน มันเห็ดปวกสิขึ้นแล้วบ่แถวเตาถ่านก็ได้ นี่นะครับ วัตถุดิบ ยังบ่ทันได้ลงเตา นี่ก็อีกโพ่นหนึ่งครับผมเดี๋ยว ฝนเร่งๆก็สิได้เลาะหาเก็บเห็ดในสวนนี่แหละ อ่ามาเบิ่งกันครับผมถ่านที่ผมเผาไว้ เบิ่งครับโดนฝนโดนหยังดินที่เอาไว้ แบบสภาพถังจน อันนี้แหละครับ สิเป็นเถ้าหรือเป็นถ่านครับผ่านมาเป็นเดือนแล้วครับผมว่าท่านได้เปิดเบิ่งจักเทื่อครับผมปิดแล้วก็ เห็ดแนวอื่นไปเรื่อย อืมแทน โอ้หนักครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสองมือครับ อันนี้ก็เป็นหูจับนะครับจับตัวนี้ดึงขึ้นตรงๆครับเดี๋ยวดินจะตกใส่ ปึ๊บ พาพี่น้องลอยฟ้ากันมาเลย แทนแทนแทน ปึ๊บ นี่ครับผมถ่านเฮา เศษเล็กเศษหน่อยก็เป็นถ่านไปเลยครับผม แล้วก็เปลือกทุเรียนจังซี่นะครับ เปลือกทุเรียนจังซี่เฮากินแล้วนะครับก็มาเผาถ่านพอได้เข้าตู้เย็นครับผม เอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าถังน้ำแข็ง พอได้ดับกลิ่นครับ จะดูสวยงามขึ้นในจังหน่อยนะครับผม เข้าตู้เย็นเฮาบ่ต้องเอาถ่านเป็นแท่งเป็นก้อนเข้าไปเฮาก็ได้เปลือกทุเรียนหรือมังคุดนะครับผม เอาไปใส่ในถังน้ำแข็งหรือว่าตู้เย็นนี่ก็จะช่วยดับกลิ่นคาวของ อาหารที่เฮาแช่ไว้นะครับผมกินดอกไม้กินหยังนะครับเอาไว้ซอยดับกลิ่นดับกลิ่น เอาใส่ในห้องน้ำไว้ก็ได้นะครับผม นี่ครับผม เปลือกทุเรียนครับ อันนี้ก็เป็นถ่านเลยนะครับผมเอาไปหุงต้มได้คือกัน นี่ ก้อนน้อยๆนี่เป็นถ่านไปแล้วครับ ไม้จิกนะครับผม ท่อนใหญ่ก็เป็นถ่านครับผม นี่ฟังเสียงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก้อนใหญ่ ใส่ปลาป่นกันไป อ่า พอได้ใส่ครับผมในครัวเรือน เดี๋ยวไปหาเห็ดต่อครับผมบัดนี้ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ แป๊บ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  อุ้ยเห็ดยังนี่ อันนี้เห็ดอะไร โอ้อันนี้เห็ดเบื่อ เฮ้ยนึกว่าสิมาน ไปแล้วครับวันนี้หาเห็ดครับผม สวัสดีครับ อืมเฮ้ย และดอกหนึ่งเดี๋ยวมาเอาไหม ปลาให้ใหญ่ไว้นี่ก่อน เห็ดไคร เห็ดไคร อันนี้เห็ดไข่ครับผม พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วอืม หกหกจังน้อยนี่ดอกหนึ่งครับนี่นี่ดอกนี้งามเลยอุ้ยสองดอก สองดอกสองดอก เก็บไว้ก่อน โอ้ โอ้หลุดเนี่ย อืมดอกนี้งามเลยครับ พอได้ปิ้งแล้วครับผมเก็บไว้เป็นเสือต่อก็ได้ครับตัวนั้น อันนี้เก็บไว้เป็นเชือแล้วก็อีกดอกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเอามือไม้ครับผมอย่าปากอย่าปากอย่าปาก